อ้าวหลังนี้ได้นะครับ แต่มันจะหนูรุ่น
นี่ครับ ดูสิครับ ผมปิดหน้านะครับลมเต็มหน้าผมเลย ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอกครับผม ออกมาดูบ่วงแต่เช้ามืดนะครับ บรรยากาศตะวันอาทิตย์กำลังขึ้น ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวไหมนะครับ ดักไม่กี่หลังนะครับเมื่อวาน ดักอยู่หมายข้างถนนนะครับข้างถนน ฝั่งทางด้านนู้นแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้หนึ่งหลัง หมดละหลังนะครับห่างกัน นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับผม จะมาไม่เอ่ยวันนี้ ตรงไหนเอ่ย เอ้า บ่วงหายครับผม บ่วงหายนะครับ มีรอยกัดหญ้านะครับนี่ครับ มีรอยกัดหญ้าแสดงว่า มันติดบ่วงนะครับมันดึงบ่วงไป เอาละงานนี้ หลังแรกก็หายแล้วครับ หนูนะครับแบบนี้เป็นหนูนะครับ ถ้าเป็นคนต้องมีรอยเท้ามันไม่มี เจอแล้วครับเจอแล้วครับนี่ครับ ปลายบ่วง นี่ครับผม นี่ครับผมนี่ตัวครับผม ยังอยู่นะครับ นี่ฮะ โอเคขอเก็บกันครับ ครับ กำลังสวยครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปครับเดี๋ยวดูอยู่ฝั่งทางด้านนู้นอีก ข้างถนนแล้วก็ ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้อีก ไหน โอ้นี่ไง เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไม่ผ่าน ไม่มาใกล้เลย เงียบปิด อ้าวหลังนี้ได้นะครับ แต่มีแต่หนูรุ่นๆ ครับ รุ่นครับผม ไปครับ ข้างถนนได้2ตัว เดี๋ยวอยู่ฝั่งทางด้านนู้น ใกล้จะหมดละ ตรงนี้2หลังเป็นยังไง เหมือนเดิม ไม่มาใกล้ ไม่ทำงาน บ่วงไม่ทำงาน อีกหลังหนึ่ง ไม่ผ่านมานะครับถ้ามันผ่านมา บ่วงต้องทำงานนะครับ อันนี้แบบไม่ทำงาน หมดแล้วครับ ได้หนูไป2ตัว เช้านี้นะครับ ดักอยู่ข้างถนน ครับข้างถนนที่มองเห็น แล้วก็ฝั่งตรงนี้ ได้หนู2ตัว ตัวรุ่นๆนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็พอได้กับข้าวครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คง ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฉลียวนะครับ คนบ้านนอกคนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะไป หาดักแถวไหนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ